มาค่ะทุกคน ถือสองอย่างนี้มาทำไม <laughs> สวัสดีอีกครั้งค่ะทุกคน สวัสดี วันนี้นิดลงคลิป กาแฟน้ำลำไยต้มบีทรูท แล้ววันนี้มันเป็นเพราะอะไรไม่รู้อะอาจจะเน็ตที่บ้านนิดไม่ดีหรือยังไงก็ไม่รู้นะ เปิดยังไงก็เปิดไม่ได้ คัดลอกลิงก์ก็คัดลอกไม่ได้ ทำยังไงก็ไม่ได้ แต่ว่าทำไปแล้ว มีน้องแมว มีกับพี่กาแฟไปช่วยแบบเก็บใบเตยด้วยตั้งแต่ตอนต้มนี่เลยอะ แต่ตอนต้มน้ำลำไย ต้มบีทรูทอะ เอาไปใส่น้ำใบเตยเนี่ย แต่ดีนะที่แบบเขายังเหลืออยู่ ลำไยกับบีทรูท <laughs> ที่เป็นพวงก็หมดเกลี้ยงแล้วเอามาต้มหมดแล้ว <laughs> ทำไปแล้วแล้วก็ยังเหลืออยู่ ใส่บีทรูท เฮ้ยขึ้นรูปให้ดูว่าหน้าปกมันอยู่ตรงนี้ผมนี่ยังเลือกเป็นลำไยเป็นพวงกับบีทรูทเป็นลูกแล้วก็ กาแฟที่อยู่ในหม้อโมก้าพอตอยู่เลยอะแต่ตอนนี้ยังมีกาแฟเหลืออยู่นี่ใส่แช่เย็นไว้นะ แล้วก็ น้ำ ลำไยต้มบีทรูทอะ ก็เลยว่า ไหนๆมันก็เหลือแล้วแล้ว อยากให้ทุกคนเห็นนะแต่มีลูกอยู่นะ <laughs> จะทำอีกรอบนึงอะออกมาบ่นเลยนะ <laughs> ไม่ใช่นะ <laughs> ด้วยความเสียดายก็เลยว่าไหนๆคลิปนั้นก็ ในเมื่อแบบ เปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำให้ดูแต่อาจจะไม่เห็นตอนต้มนะเดี๋ยวนี้เล่าให้ฟังละกันว่าทำยังไงนี่ก็แกะลำไยนะทุกคน แล้วก็ต้มกับน้ำที่แบบใส่ใบเตย อ่ะ ให้เขาหอมๆ เราไม่ใช้น้ำตาลน้ำเชื่อมไม่ใส่ความหวานไม่เติมความหวานใดๆเพราะนี่จะใช้น้ำความหวานจากตัวลำไยเองแล้วทีนี้นี่ก็มาเพิ่มอันนี้นี่กินเองไม่เป็นไรเนาะ บีทรูท <laughs> ใส่บีทรูทเข้าไปต้มเพราะว่าอยากได้สี แดงๆที่จริงอ่ะตอนออกมาต้มแรกๆตอนที่ในคลิปอ่ะ คลิปก่อนอ่ะ เขาจะออกสีชมพูชมพูนิดนึงและอันนี้ แช่เย็นไว้นานขึ้นเขาก็จะเป็นสีแดงมากขึ้น เนี่ย ให้เดือดแล้วก็พักไว้ แล้วก็แช่เย็นแช่ฟรีซไปด้วย <laughs> ไม่ได้แช่ฟรีซเพราะนี้เทใส่น้ำแข็งเอาเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวเทใส่น้ำแข็งดีกว่า แล้วก็กาแฟนี้ก็ต้มโมกาพอตค่ะแล้วก็ใส่แผ่นกรองฟิลเตอร์ไว้ พอเทเข้าไปแล้ว มันก็ยังเหลืออยู่อันนี้เติมน้ำไปนิดนึง เหลือประมาณช็อตนึงไม่ได้เติมเยอะนะคือใส่น้ำแข็งให้เขา พอเย็นอะพอละลาย ก็เหลือช็อตใช้ไปช็อตกว่า <laughs> 3ช็อตช็อตเกือบ2ช็อตเหมือนกันนะคลิปอันที่หายไปนะที่เปิดไม่ออกอะ แต่ว่าช็อตนี้อันนี้ก็เหลือสักประมาณ1ช็อตได้ละเดี๋ยวนี้ก็เลยว่าเดี๋ยว จะมา เทแล้วก็ทำให้ทุกคนดูนะคลิปนี้แบบไม่ได้บ่นนะไม่ได้บ่นแต่อาจจะพูดนานหน่อยนิดนึงไปทำกันมาน้ำแข็งค่ะ ไม่เป็นไรเนาะทำใหม่ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆค่ะ วันหลังก่อนจะโพสต์ตรวจดู เน็ตดูความเรียบร้อยให้ดีก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปหายคลิปมืดสนิทเลยแต่ขอบพระคุณมากเลยนะคะมีคนเข้ามากดใจอยู่แบบมืดๆเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวนี้จะทำ ขึ้นมาใหม่เป็นคลิปนี้ค่ะ มาดูกันต้องอร่อยแน่ๆเพราะ คลิปก่อนชิมไปแล้วอร่อยมาก เทเลยนะ โอ้ยสีสวยงาม อุ้ยลำไยสีแดงคลิปที่แล้วอะลำไย เขายังเป็นสีขาวอยู่อันนี้โดนกลืนละยิ่งทิ้งไว้นานยิ่งเป็นสีแดงสวยกว่าเดิมอีกเห็นไหมอันนี้น้ำเขาเหลือน้อยนะ นี่จะเติมน้ำเข้าไปนะ1 ต่อ 1ให้เขาเป็น อเมริกาโน่ค่ะแล้วค่อยใส่ลงไปนะคะพร้อมไหมพร้อมไหมจะเทแล้วนะวิ หอมกาแฟทุกคนหอมมากๆเลยค่ะ นี่จะล้นโอ้โหโอ้โห สวยงาม สวยกว่าเดิมเดี๋ยวนี้ถ่ายรูปก่อนโอ้โหโอ้โห สวยงาม กาแฟน้ำลำไยต้มบีทรูทของนิด ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน หอมเย็นสดชื่นมากๆเลย หอมกาแฟนะแล้วก็หอมกลิ่นลำไยกับใบเตยตามมาทันทีเลย หวาน หวานจากตัวลำไยบีทรูทยังไม่ค่อยได้กลิ่น คราวที่แล้วก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะ ทีเนี้ยนี่จะกิน บีทรูทกาแฟแล้วก็ลำไยพร้อมกัน เพิ่งได้กลิ่น บีทรูท ตามอันอื่นมา ตอนที่กัดกินเขา แต่สีเขาสวยมากเลยเนาะ คนแล้วก็ดูด สดชื่นสุดๆอร่อยกลมกล่อม เข้ากันได้ดีมากๆเลยค่ะ อร่อยเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมคลิปที่แล้วเลยไม่เสียใจละที่หายไป ทำแก้วใหม่มาก็อร่อยเหมือนเดิมแต่สีสวยกว่าเดิมนะจ๊ะสักแก้วไว้เอ่ย